คุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะฮะผมก็พาคุณผู้ชมมาที่ บริเวณชุมชนวัดหลักห้านะฮะบ้านหลักวัดหลักห้าใช่ไหมพี่
ครับวัดหลักห้าครับ
ฮะ วัดหลักห้านะฮะที่อำเภอ
หน้าวัดอำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับ
ตำบลสเตงนอกครับ
ตำบลสเตงนอกนะฮะใครที่อยากจะมีอาชีพหรือว่าใครที่กำลังหาอาชีพอยู่เนี่ยวันนี้ผมมีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งมาแนะนำนั่นก็คืออาชีพของพี่พี่แนะนำตัวเองก่อน
ครับผมก็ชื่อธรรมนูญบุตรมาตาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านของหมู่สองตำบลสเตงนอก
นะฮะ อ่าอ่าอ๋อพี่พี่นูนพี่ธรรมนูญเนี่ยชื่อเล่นชื่ออะไร
ก็ผู้ช่วยตู่ครับ
ผู้ช่วยตู่ผู้ช่วยตู่เอาเรียกผู้ช่วยตู่แล้วกันนะฮะผู้ช่วยตู่นี่ก็คืออาชีพ อาชีพหลักๆของผู้ช่วยตู่เนี่ยนะฮะก็คือ ปั้นดินขายอ่ามันน่าสนใจตรงที่คนเราเนี่ยปั้นดินขายสามารถที่จะปั้นดินขายนะฮะเขาบอกว่าคนอะไรนะคน คนดวงคนดวงดี <laughs> อ่ะเดี๋ยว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 ผมจำไม่ได้เอ่อ
ก็ทำ
เอาเดี๋ยว เราจะไปดูว่าอาชีพของผู้ช่วยตู่นี่เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเข้าร่มก่อนร้อนๆนิดหนึ่งนะฮะไปไปทางนั้นนะฮะผู้ช่วยตู่ครับเดี๋ยวตามผู้ช่วยตู่ไปนะฮะ โอเคผู้ช่วย ผู้ช่วยตู่เนี่ยมีขายอะไรบ้างนะในในในร้านเนี่ย
ก็ที่ร้านก็มีพวกพริกพวกมะเขือมะนาว
อืม
พวกผักสวนครัวครับ
ฮะ
ก็ มีหลายอย่างก็มีพวกดินปลูก
อืม
มูลไส้เดือนพวกมะละกออะไรมีหมดเลยครับ
ครับอืม
ว่าเราสามารถจะทำเป็นเงินได้หมดเลย
อืมฮะ
เพราะว่า หนึ่งถ้าเราเอาพริกต้นเนี้ยเราซื้อไปสิบบาท
ครับ
ต้นละสิบบาทเนี้ย เราไปปลูก ไปปลูกเป็นเป็นต้นเป็นในในกระสอบเนี้ย
ครับ
ถุงดินเนี้ย
อืม
นี่เราขายร้อยห้าสิบแล้วนะครับ
โอ้ฮะ
เป็น เป็นเป็นเพิ่มมูลค่าให้เราเลยครับ
อืม
เพราะว่า
ครับ
ตอนนี้เรา ชาวบ้านเขาก็ ยังไงอ่ะ เขาต้องการความรวดเร็วบางทีเราเราปลูกให้เขาในกระในในกระสอบ
อ่า ครับ
ก็แทนที่ว่าเราเราซื้อไปถุงเล็ก
อืม
แล้วก็เราเอาดินดินไป ขยายให้มันเป็นถุงใหญ่ก็เลี้ยงไว้ประมาณสักสองเดือนนั้นมีมูลค่าเป็นร้อยเลยครับ
อ่า เออครับนั่นก็คือ
อืม
อย่างที่แนะนำนะฮะก็คือว่า
ใช่ครับ
ซื้อต้นเล็กๆอย่างนี้ไป
ครับ
ต้นสิบบาทแล้วก็มาขยายเป็นต้นนี้ขายได้เป็นร้อยละ
อ่า ห้า ร้อย
อ่า
ครับ
แน่นอนที่สุดเลย อ่านอกจากนี้ก็ยังอย่างมะนาวเอามะนาวมะนาวนี่มะนาว
อย่าง อย่างมะนาวก็
ครับ
เราในถุงนี้นะครับ
ครับ
มะนาวนี้ลงเป็นมะนาวเข่ง
มะนาวเข่ง
ครับ
อืม
ในถุงนี้ก็ต้นหนึ่ง
ต้นหนึ่งเท่าไหร่ถ้าถ้าถ้า
สี่สิบบาท
ถ้าถ้าถ้าเป็นต้นแบบนี้ต้นสี่สิบบาท
ครับ
อ่านี่ต้นนี้ต้นนี้สี่สิบบาทอ้าว
ต้นละต้นละสี่สิบ แล้วก็
ถ้าเป็นเข่งถ้าเป็นเข่งอะ
เป็นเข่งก็มาดูในนี้เลยครับ
อ่ามามาทางนี้ทางนี้
เป็นเข่งก็
ทางนี้
ครับ
อ้าวนี่มันเป็น
อ่า
เป็นเข่งแล้ว
ครับ อันนี้ผมขายอยู่ก็ สองร้อยอะครับ
ต้นนี้สองร้อย
ครับ
โอ้โห
ก็ทำมูลค่า ให้เราได้
เพิ่ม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 มูลค่าได้นะฮะ
ครับ อีก ไม่นานเขาก็เป็นลูกแล้วครับเขาก็ปลูกปลูกในเข่งนี้ก็สามารถจะควบคุมดูแล
อืม อืม เพราะว่าใครที่สามารถใครที่ซื้อไปนี่ก็แป๊บเดียวยกไปเลย
ยกไปเลยครับ
แล้วไปขุนไว้แป๊บเดียว
ครับ เอาไปไว้ในบ้านแล้วรดน้ำแค่รดน้ำอะไรนั่นเองครับ
ปลูกไว้ เออแล้วเป็นมะนาวที่ปลอดสารพิษด้วยเพราะปลูกเอง
อืม ใช่ครับ ปลูกเอง
เออฮะนี่อย่างพริกพวกนี้
อืม ครับ
ก็
อันเนี้ย
มืออันนี้ก็ต้นละร้อย
ต้นละร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบนะฮะโอ้โห
อ่า อืม
เอาเดินเดี๋ยวเดิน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 ต่อไปเป็นบ้านที่มีความสุขนะฮะ
เป็นมูลค่า ครับ
ดูแล้วโอ้โหของ
ก็
พี่ตู่เนี่ย
เราก็เลี้ยงเลี้ยงไส้เดือนอยู่ครับ
เอ้พี่ตู่เนี่ย ชื่อเหมือนนายกเลย
<laughs> ก็พอมีพอกินนะครับ
อ่ะพอมีพอกินนะฮะ
ครับก็
นอกจากนี้ก็มีการเลี้ยงไส้เดือนเอาไปพาพาพาไปดูไส้เดือนที่เลี้ยงไว้หน่อย
ครับ โอเคครับ
ครับ
นี่ครับ นี่เป็นโรงเรือนของเรานะครับ
อ๋ออันนี้เป็นโรงเรือนที่เลี้ยงไส้เดือน
ครับโรงเรือนที่เลี้ยงไส้เดือน
ครับ อันนี้คือเลี้ยงไว้เป็นเป็นใส่เอ่อ
ก็
ใส่
นี่เลี้ยงในกะละมังครับ
กระมังแบบเนี้ย
ครับ เป็นอาชีพเลยครับ
อืม
เพราะว่า เราก็ วิวัฒนาการของไส้เดือนของเขาก็ สี่สิบห้า วันเขาก็สามารถทำรายได้ให้เรา
อืม ครับ
ทั้งขาย ปุ๋ยมูลไส้เดือน
ครับ
ทั้งดินปลูก
ครับ
มาจากผลผลิตมูลไส้เดือน
อืม
ก็ ไส้เดือนนี่เขาก็เลี้ยงเลี้ยงไม่ยากนะครับ เขาก็กินพวกเศษผักเศษอะไรก็เศษ
อืม โอ้
มะละกอเหมือนกันเนี่ยมะละกอนี่เขาก็กิน
ครับ มะละกอก็กินได้
ครับ
เดี๋ยวว่างๆมีโอกาสเราค่อยมาเจาะเรื่องการเลี้ยงเลี้ยงไส้เดือนอีกทีหนึ่งนะฮะอันนี้เอาภาพรวมก่อนภาพรวม
อืม อืม ใช่ ครับ อืม
รายได้ของอ่าอ่าผู้ผู้ช่วยตู่ผู้ช่วยตู่
อันนี้กะละมังหนึ่งก็สองร้อยห้าสิบ
กระมังหนึ่งสองร้อยห้าสิบ
ครับ
โอ้โหนี่
ยกกะละมังไปเลยสองร้อยห้าสิบ
สี่สิบห้าวันเราได้สองร้อยห้าสิบ
ครับ
ยกทั้งกระมังไปเลย
ยกให้ทั้งกะละมังไปเลย
สอง ทั้งให้ทั้งกระมังไปเลยเราก็จะได้ทั้งไส้เดือนแล้วก็
ครับ ได้ทั้งไส้เดือนได้ทั้งมูลมัน
ทั้งมูลไส้เดือนนะครับเอาไปเลี้ยงต่อได้เลย
ครับ เอาไปเลี้ยงต่อได้เลยถ้าใคร
โอ้ขยายพันธุ์ต่อได้เลย
ใครอยากจะมีอาชีพใหม่ในช่วงยุคโควิดนี้ก็
ครับ
แต่ว่าเรามี หาขี้งัวที่บ้านได้เราก็ซื้อ
ครับ
ซื้อ ไส้เดือนพร้อมกะละมังไปเลย สามารถจะแยกได้เป็นสี่กะละมัง
อืม โอ้หนึ่งกระมังนี่แยก
หนึ่งกะละมังแยกก็เป็นสี่
สามารถแยกออกไปเป็นสี่กระมังได้เลย
เอาออกเป็นสี่พออีกประมาณสองเดือน
ฮะ ครับ
มันก็เป็นแปด
เป็นแปดกระมัง
เป็นทวีคูณไปเลยครับ
อืมครับโอ้
แต่ในพอเราซื้อมาสองร้อยห้าสิบ
ครับ
เราก็คูณแปดเข้าไป
โอ้โห
รายได้มันก็มีทุกวันทุกวันทุกวัน
โอ้
ครับ
โอ้น่าสนใจมาก
ทั้งดินทั้งผักทั้งอะไรก็ก็เข้าทุกวันนะครับ
อืมครับ
อืม
อันนี้คือปุ๋ยอะไรเนี่ย
อันนี้ก็คือดินพร้อมปลูกนี้ผมส่งส่งตลาด
ดินพร้อมปลูก อ๋อกระสอบเท่าไหร่
ครับเพราะมี ออเดอร์มาแล้ว สอบยี่สิบเหมือนกัน
สอบยี่สิบอันนี้ดินนะฮะ
ครับ
นี่เขาบอกว่าคนดวงดีขายดินก็รวยขายขี้ก็รวยนะฮะเออ <laughs> อ้าว
<laughs> โอเค
โอ้เนี่ยทางนี้ก็
ครับ
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเฉพาะขายขายดินเนี่ยเอ่อพี่ตู่เนี่ยได้เดือนเท่าไหร่
เดือนนึงก็หมื่นกว่านะครับ
หมื่นกว่าบาทเฉพาะขายดิน
หมื่นเจ็ดหมื่นแปดนะครับ
หมื่นเจ็ดหมื่นแปดสบายสบาย
ครับ ครับ
นั่งเล่นพอเพราะว่า
ก็เป็นอาชีพเสริมของผู้ช่วย
อาชีพเสริมอาชีพเสริมของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
นะฮะเพราะว่า เอ่อพอทำคือพอเอาเอาไส้เดือนมาใส่กระมังเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะไส้เดือนมาใส่กระมังเสร็จปุ๊บ ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันละ
ครับก็มีรดน้ำ
อ๋อรดน้ำ
ต้องดูแลมันรดน้ำแล้วก็
อืม นะฮะ ไม่เหมือนกันไม่ไม่เหมือนเลี้ยงไก่นะเลี้ยงไก่นี่ต้องให้อาหารมัน
เนี่ยให้อาหาร ครับ ใช่ต้องไปทุกวัน
ทุกวัน เออ
อันนี้ก็คือรดน้ำแค่สามวันครั้งสองวันครั้งแล้วแต่อากาศ
สองเอ่อไม่ต้องให้อาหารมันอีก
ครับ
เรียกว่าถ้าลืมลืมให้อาหารมันก็ไม่ตาย
อืม ไม่เป็นไร <laughs> แต่ต้องสี่สิบห้าวันต้องเปลี่ยนที่อยู่ให้มันใหม่
อ๋ออ่าเพราะเพราะว่าไม่ไม่งั้นมันจะมันจะขยายขยายไม่ได้
ก็คือ ครับ
โอ้โห
อืมโอเค
อันนี้เป็นหมื่นนะหมื่นเจ็ดหมื่นแปดสำหรับเอ่อมูลไส้เดือนไปทางทางโน้นหน่อยทางโน้นหน่อย
ครับ ทางนี้ก็ เป็นอันนี้ก็ผลผลิตแล้วครับ
อืมครับ
ผลผลิตเราไม่ต้องซื้ออะไรบางอย่าง ก็ พริกที่ที่ออกดอกอะครับ
อืม ครับ
แม้แต่มะเขืออะไรเราก็ไม่ต้องซื้อกินเลยผัก
อืมครับ
ผักทุกอย่าง
ครับ
ที่เราที่เราปลูกไว้อะมันมีแมลงเพราะว่าเราไม่ได้ฉีด ฆ่ายาฆ่าแมลงเพราะเราเราปลูกไว้กินนะครับ
ครับ
ครับ เพราะว่า เราเดินมาจากบ้านเราก็เด็ดเราก็ได้กินแล้ว
อืม
เหมือนกับมะเขือเนี่ยครับ
อ่า สมมุติว่ามีน้ำพริกเนี่ยครับมาเด็ดไปเลยมะเขือแบบเนี้ยอ่า
อ่าครับ ใช่ มะเขือก็มีแล้วกินได้เลย
กินได้เลย เอาทดลองกินให้ผมดูหน่อยดิ
ตามน้ำพริกอ่าโอเค พวกมะเขือนี่เราก็ไม่นั้นนะครับ
ครับ
อ่า
เอากินเลยอันนี้เด็ดเด็ดเด็ดมาแล้วกินสดสด
<laughs> ครับอืม
กัดกินสดสดนะอันนี้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกินมะเขือให้ดู
อืม <laughs> โอเคครับ
โอเคเอ่อทางนี้ก็เป็นไอ้ไอ้ผักอะไรไฮโดรโปนิกเลยอะไรเนี่ยเขาเรียก
ไฮโดรครับ ไฮโดรโปนิก
โอ้ไฮโดรโปนิกนะฮะปลูกใส่น้ำใส่ปุ๋ย
ปลูกน้ำ ครับ
นะครับโอ้น่าสนใจแล้วข้อคิดในการดำเนินชีวิตของพี่ตู่นี่เป็นไงบ้างทั้งเรียกพี่ทั้งผู้ใหญ่ทั้งนายกตู่เอามัวไปหมดแล้ว
อืม
<laughs> เอา
ก็ เศรษฐกิจพอเพียงตามรอยของในหลวงครับ
อืมครับ
ก็ก็คือ เราก็ได้มาเราก็ต้องเก็บ
อืมฮะ
ครับแต่ว่าการเกษตรนี้คือทำยังไงก็ไม่จน
ครับอืมฮะ
เพราะว่า เราตื่นมาเราก็ เห็นต้นไม้เห็นอะไรเราก็ไป ไปทำสวนเห็นต้นไม้เจริญเติบโต พืชผักเจริญเติบโตแล้วก็ขายได้อีก
อืมฮะ
แล้วก็ มีเงินเข้าบ้าน ก็ลูกๆอะไรก็ไม่เดือดร้อนครับ
อืม อืมไม่ต้องเดือดร้อน
ครับ
นะครับเพราะว่าเราก็มีรายได้ของเรา
ครับ
อ่าแม้แม้ว่าอาจจะไม่มาก
อืม ใช่
อ่าแม้ว่าอาจจะไม่มากแต่ว่าเราเนี่ยยัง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 กระถางยังกระถางไอ้มะเขือเนี่ยเท่าไหร่ครับเนี่ย
อย่างนี้ต้นหนึ่งหกสิบบาทแล้วครับ
อันนี้หกสิบบาทนะฮะ
ครับมะเขือนี่หกสิบบาท
เออมะเขือที่หกสิบบาทให้ไปพร้อมที่จะ
ครับ ให้พร้อมที่จะไปไปกินที่บ้านได้เลย
ไปไปกินได้ที่บ้านได้เลยแล้วก็กินไม่ใช่กินกินหมดแล้วเอ่อ
ครับ ใช่
เหี่ยวทิ้งนะครับเพราะว่าสามารถที่จะนำไปปลูก
ตัดได้ ทำเสาได้พอมัน
ทำสาวได้ใช่ไหมเอ
ครับทำเสาอีกทีหนึ่ง
อ อืม
อืม
ทำสาวมะเขือได้ส่วนทางโน้นก็เป็น
อืม พวกมะนาว
อ่าพวกมะนาวนะฮะเดี๋ยวว่างๆว่างๆนี่ค่อยมาเยี่ยมพี่ตู่ในเรื่องของสวนมะนาวอีกทีหนึ่ง
ครับทุเรียน อืม ครับ
ไอ้โน้นกระต๊อบเล็กๆเนี่ยกระต๊อบของใครเนี่ย
ของคุณลุงครับ
อ๋อของคุณลุงนะฮะอ๋อนี่เป็นทางทางโน้นก็เป็นทางสวน
ครับ อืมส่วนทุเรียนหน่อยหนึ่ง
เอ่อสบายๆนะครับใน
ครับ
ในพื้นที่เอ่อบ้านหลักห้าตำบลสเตงสเตง
นอกสเต็งนอก
สเตงนอกนะฮะ
ครับหมู่สอง
อำเภอ
อำเภอเมือง
เมืองจังหวัดยะลานะครับ
หน้าวัดหลักห้าเลยครับ
อันหน้าวัดหลักห้าเลยนะฮะโอ้เดี๋ยว
ครับ
ก่อนจะบอกไปถ้าหากว่าใครอยากจะโทรมาสอบถามการเลี้ยงไส้เดือนอะไรจากพี่ตู่เนี่ยเบอร์ให้เบอร์เขาหน่อยได้ไหม
ก็ศูนย์แปดเจ็ดนะครับ
ครับศูนย์แปดเจ็ด
สามเก้าสอง
สามเก้าสอง
สองเก้าเจ็ดศูนย์
สองเก้าเจ็ดศูนย์ครับศูนย์แปดเจ็ดสามเก้าสองสองเก้าเจ็ดศูนย์นะครับอ่าเดี๋ยว
ครับโอเคครับ
ครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือหลักการดำเนินชีวิตนะครับการหลักการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตจากผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่ชื่อตู่นะฮะก็ต่อไปก็น่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับก็ขอขอบคุณนะฮะที่ได้มาให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนและให้ความรู้สำหรับคนที่ต้องการมีอาชีพนะฮะอาชีพเสริมนะครับในยุคโควิดแบบนี้ทุกคนต้องช่วยกันในการที่จะมีอาชีพเสริมเพื่อที่จะรอดพ้นในช่วงวิกฤตอย่างนี้ไปให้ได้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ติดตามคลิปหน้าจาก march tv นะครับขอบคุณและก็สวัสดีครับผู้ช่วยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ เนี่ยเขาจะลงเขาจะลง
เขาเรียกอะไรเอิร์ธ หนอนไส้อะไรนะเขาเรียก
อ่ะ
Earthworm
ฝ่ามือ
earthworm เนี่ย
เออ
<laughs>